เออ
ชะอำนี่คือแบบ เป็นที่ชะอำที่หัวหินเนี่ยไม่ค่อยที่จะเกรงกลัว
ครับ ที่จังหวัดเพชรบุรีถูกไหม
โควิดใช่จังหวัดเพชรบุรีนะคะก็ไม่ค่อยเกรงกลัวโควิดอะไรกันเลยทีนี้ก็มีผู้สื่อข่าวนะคะลงพื้นที่ไปตรวจสอบบรรยากาศนี่แหละแล้วก็
เออ ครับ อืม ครับ อืมอืม
มีรายละเอียดส่งเข้ามาที่ทีมคมชัดลึกทั่วไทยของเรานะคะระบุว่า เข้าไปดูบรรยากาศที่ชะอำแล้วนะต้องบอกว่าต่างจากที่อื่นมากที่อื่นเนี่ยอย่างพัทยาชลบุรีเนี่ยแอบไปส่อง
โอ้โหนี่นี่ <laughs>
Facebook เพื่อนเหมือนกันเพื่อนๆก็ไปเที่ยวกันแต่ว่าเที่ยวในแบบ New Normal นะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง เออ
คือหาดอะโล่งมากแต่ที่ชะอำไม่ใช่แบบนั้นนะคะคุณผู้ชมตามภาพเลยพี่เกมเห็นไหม
<laughs> ครับ
คนเยอะมากเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันสงกรานต์ก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปที่ชายหาดชะอำเนี่ย
อืมอืม
ซึ่งก็เป็นเขตติดต่อกับหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะก็พบว่ามีปริมาณรถยนต์เข้าไปตรงนั้นเยอะมากเลยจึงทำให้เนี่ยไม่ค่อยที่จะสามารถเคลื่อนตัวได้ดีนักแล้วก็ตามภาพเลยนะคะก็มีประชาชนเนี่ยเข้าไปเล่นน้ำแล้วก็ไปนั่งพักผ่อนกันตามชายหาดเนี่ยเยอะมากแล้วก็ผู้ประกอบการเองนะคะก็บอกว่า
ครับ อืม ครับ
ขบวนที่มาเที่ยวกันเนี่ยแม้ว่าทางเพชรบุรีเนี่ยจะประกาศงดกิจกรรมการเล่นสาดน้ำแล้วแล้วก็งดกิจกรรมขบวนแห่นางสงกรานต์ชะอำแต่ว่าปีนี้นะคะก็ยังมีคนเนี่ยเข้ามาท่องเที่ยวแม้ว่าจะเจอการแพร่ระบาดของโควิดระลอกใหม่ก็ตามซึ่งก็ในจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยจึงทำให้บรรยากาศในการจัดงานในแต่ละชุมชนรวมถึงการเล่นสาดน้ำเนี่ยไม่มีในพื้นที่นี่จึงอาจเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะว่าโอเคตามท้องถนนตามบ้านตามชุมชนเนี่ยไม่สามารถที่จะสาดน้ำได้ไม่เป็นไร
เออนี่นี่อืม ครับ อืม อืมอืม
ลงมาท
มาเล่นน้ำเลยี่
ชายหาดมาเล่นน้ำในทะเลก็แล้วกันแต่เนี่ยดูจากภาพนี่ก็
เออ ครับ
ไม่ค่อยจะ social distance เท่าไหร่นะคะ
อืมไม่ค่อยนะ
ก็ยังคงเห็นว่า ยังคงแออัดอยู่นะคะแต่อาจจะเป็นเพราะว่า แออัดบางกลุ่มก็คือกลุ่มที่มาด้วยกันเป็นครอบครัวก็จะเล่นด้วยกัน
อืม เป็นครอบครัวเดียวกันอยู่แล้วถูกไหมอืม่
ใช ใช่ค่ะเขาเลยอาจจะมองว่ายังไม่เสี่ยง
ครับ อืมเพราะอืม
แต่ก็ไม่อยากให้ประชาชนทุกคนเนี่ยประมาทจริงๆเพราะว่าโควิดระลอกนี้ต่างจาก2ระลอกที่ผ่านมา
อืม ครับคือมันแพร่เชื้อได้เร็ว
คือต่างมากเดี๋ยวจะมี
อ่า
ใช่ใช่ค่ะแพร่เชื้อได้เร็วแล้วก็เชื้อเนี่ยก็เป็นสายพันธุ์ใหม่ด้วยก็ต้องระมัดระวังกันนะคะอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ชะอำนะคะซึ่งทางด้านของนายอำเภอก็เล่านะคะว่าวันหยุดช่วงยาวสงกรานต์ปีนี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวเดินทางพาครอบครัวมาพักผ่อนคลายร้อนกันจำนวนมากเลยจึงอยากให้ผู้ประกอบการริมชายหาดชะอำเนี่ยดูแลและให้บริการนักท่องเที่ยวคือนักท่องเที่ยวก็ต้องดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ผู้ประกอบการก็ต้องช่วยกันดูแลเป็นหูเป็นตาด้วยในการ
ครับ อืมอืม ครับ อืมอืม ครับ ครับ อืมอืม
จะซื้อของจะขายของจะ
อย่าขึ้นราคานะเออ
ดื่มจะทานจะอะไรกัน อย่าขึ้นราคานะแล้วก็
ครับครับ อืม
ต้อง มีมาตรการ Social Distance แล้วก็มาตรการเกี่ยวกับการป้องกันโควิด-19 รอบนี้ด้วยค่ะ
ครับซึ่งอย่างที่คุณนัทเล่ามาเนี่ยมันก็จะสอดคล้องพอดีเมื่อเช้าเนี่ยคุยกับบก.ในหัวไซของเราซึ่งเดี๋ยวในช่วงท้ายรายการเนี่ยบก.ก็จะเข้ามาพูดคุยกับเราท่านก็บอกนะว่าในช่วงนี้คือแม้ว่าในหลายพื้นที่เนี่ยคนอาจจะไม่ค่อยไปเที่ยวบรรยากาศเงียบเหงาแต่ในพื้นที่จังหวัดที่มันติดทะเล
ค่ะ
ที่มันมีสามารถทำกิจกรรมทางน้ำทางทะเลได้เนี่ยกลายเป็นว่ามีคนไปเที่ยวกันเยอะเหมือนกัน มันก็อาจจะจริงอย่างที่คุณแนทพูดนะว่ามันสาดน้ำไม่ได้ใช่ไหมล่ะก็มาลงทะเลเลยได้เปียกเหมือนกันก็ได้สนุกเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ใช่ แล้วจริงๆปีนี้เนี่ยหยุดหลายวันด้วยนะพี่เกมหยุดตั้งแต่วันที่10ยาวไปถึงวันที่ 15เลยอ่ะหยุดหลายวันมากบางทีประชาชนก็ไม่รู้จะไปไหนอยู่บ้านก็เบื่อก็
เออ ครับใช่ อืมอืม อืม ครับ
อาจจะไปเที่ยวชะอำก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะแล้วก็อาจจะมีทั้งคนในพื้นที่
อืม ไม่ไกลไม่ไกลขับรถไปนิดเดียว อืมอืม
คนจากกรุงเทพคนในเพชรบุรีคนในประจวบไปเที่ยวที่ชะอำ
อืมอืม
ก็สามารถทำได้นะคะซึ่งก็เป็นมาตรการของแต่ละจังหวัดละกันว่าจะควบคุมดูแลยังไงบ้างเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดในครั้งนี้ค่ะ
ครับ อืมอืม